อ่านะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมารีวิวนะครับ ความแข็งแรงของแร็คข้างนะครับ เพื่อนๆหลายคนถามว่าแร็คแข็งแรงไหมแข็งแรงแค่ไหนนะครับ รับน้ำหนักได้กี่โล นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทดสอบให้ดูนะครับ แบบโหดๆไปเลย นะครับ ตัวผมเองนะครับจะยืนบนแร็คข้างนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ารับน้ำหนักได้ไหมผมนับเจ็ดสิบกิโลนะครับ น้ำหนักเจ็ดสิบเดี๋ยวไปดูกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับ รับน้ำหนักได้เยอะแค่ไหนนะครับ อ่านะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับการรีวิวแบบโหดๆไปเลยนะครับ วันนี้นะครับ กับเจ้าแร็คข้างของ HERO นะครับ ติดตั้งกับเจ้า เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งสองห้า นะครับ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อันนี้เป็นแค่การทดสอบนะครับ แต่ด้วยการขับขี่นะครับ เราไม่ควรบรรทุกน้ำหนักเกินนะครับ ข้างละ ห้า กิโลนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะครับ ถ้าเราบรรทุกเกินปุ๊บน้ำหนัก balance มันจะไม่เท่ากันนะครับ การขับขี่จะยากนะครับ แนะนำว่าไม่ควรเกินข้างละ ห้า กิโลครับ แต่น้ำหนักนะครับของแร็คสามารถรับน้ำหนักได้แน่นอน นะครับ ไม่ต้องกลัวหักนะครับ เป็นเหล็กหนาเลยนะครับ อย่างดี นะครับ ส่วนวันนี้นะครับ ฝากร้าน Wutmototouring ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ